ครับผมดูอีกมุมดูนะอ่าเรียกว่า
พี่สั่งของ
อาการเยี่ยมญาติครับผมก็
ได้ข้อมูล
อ่าวันพบญาติครับผมเรียกว่าที่อ่าดอยก่อวัน
อ๋อค่ะเป็นนะครับเพราะจะไหนเฮาค่ะที่เป็นปังกันโตค่ะเนาะก็มาซื้อไปยาก็เป็นเฮาค่ะบอกกำการที่หาปันอยู่ค่ะแค่ดอ
วันนี้พ่อแม่พี่น้องนะ
เฮาค่ะเนาะร่วมกันตั้งแต่กันเนาะว่าปังกันโตยเฮา
ญาติกันญาติมันมีโอกาสพบหน้าพบตากันในวันนี้นะผม
ใจเอาก็อยู่ที่อยู่แล้ว
เอาค่ะ
กินข้าวด้วยกันนะ
ขึ้นเอาดีไฟมันค่ะก็ซื้อก็หารเฮาค่ะเฮาดีกันโตค่ะถึงมาข้าหมายค่ะเฮาดีกันโต
เดี๋ยวจะเป็นการกันตอนะ
เอาตรงหมอกเสียเฮาค่ะดีคุกเข่า
การกันตอก็คือการสุมาคารวะพ่อแม่นะผม
ที่ ไว้ดีไว้ร่วมกันดีดีพ่อแม่ค่ะคุณพ่อค่ะ
ไว้รู้ต่อเจ้าพ่อแม่จะด้วยข้างหลังรถต่อเจ้า
ไหวด้วยค่ะไหวด้วยผมเจอพ่อ
เออลงเหมือนกันดีหาปันค่ะเนาะ
ไหวด้วยรถต่อเจ้าพ่อแม่สู
พอปังกันโดยเฮาค่ะดีหาปันค่ะเออนะลงเหมือนกันค่ะนะลงเหมือนกันค่ะ
ญาติใครญาติมันจะมีของฝากของอ่ามีของฝากอะไรก็ฝากได้ครับ
ต่อเจ้าพ่อแม่สุดด้วยรู้ไหวด้วยไหนใจด้วยไหนตั้งหลังด้วยไหน
ไหวด้วยแน่ผมเจอแม่
คือสั่งเหรอ
เขาย้ำเขาค่ะเมี่ยวในค่ะเนาะที่เต้มันเขาย้ำเขาค่ะหมดเต็มมือไกเอาค่ะสู่เจ้าเฮ็ดสร้างเทิงหนาในค่ะเนาะ
เดี๋ยวจะมีการกันตอนะผม
อ่าเทิงหนาค่ะ
เดี๋ยวจะเป็นการคารวะพ่อแม่นะผม
เขาย้ำกินเขาวันก็ได้ถึงเย้าในค่ะนะ
อ่าเรียกว่าเป็นการกันตอพ่อแม่นะฮะเพราะว่าลูกหลานที่
ตาขี้เล็ก ได้ยังค่ะ
ได้มาเป็นทหารบนดอยนี้
เองแต่ทีเล็กว่าใจไหนเองลองมีก็ได้
หนึ่งปีหนึ่งครั้งจัดงานวันพบญาติแล้วก็พ่อแม่ก็มีโอกาสได้พบหน้าพบตาลูกหลานนะผม
เพราะว่าโลกว่าก่อน ก็เลยเป็นเปเปอร์ต่างเนี่ย ก็คอยหาเอา
ลูกหลานก็จะมีดอกดอกไม้ดอกมะลินะฮะเอาไว้ให้กับพ่อแม่นะผมเรียกว่าเป็นการกันต่อพ่อแม่นะ
มาไกลที่อยู่ซุ่มอยู่อ่ะ
แล้วก็พ่อแม่ก็มีโอกาสพบเจอลูกหลานนะมัดมือผูกขวัญ
นางออตีเผยมันในค่ะเนาะ
อ่าบางคนไม่มีพ่อไม่มีแม่นะหรือว่าไม่มีญาติพี่น้องมาเยี่ยมเยียนก็เขาจะจัดให้บนเวทีนะผม ตรงโน้นนะ
เอาค่ะเขาค่ะได้แต่ปังกันโตเย้าในผู้นำอ่อนมัน
แล้วก็ของ ของฝากอะไรต่างๆก็เอามาให้
ค่ะนำอ่อนเฮ็ดสร้างไรในค่ะเนาะ
อ่า ลูกนะผมที่เป็นทหารอยู่บนดอยนะ หนึ่งปีหนึ่งครั้งนะน้ำตาของลูกผู้ชายก็บางทีก็หลั่งไหลพ่อแม่ก็หลั่งไหลร้องไห้กันนะฮะ
เอ่ออ่อนตั้งสุดในในเฮาค่ะ อ๋อค่ะอ่อนตั้งสุดในเฮาค่ะได้ย้อนผิดหมอกเอาผู้ห้องกว้างจึงเสียนอย่างเฮาค่ะหมอกลัดคอกว้างในค่ะเนาะยอดกอเฮาค่ะได้
บางคนก็ซื้อข้าว ครับผมพ่อแม่
อ่าแต่ปางกันโตค่ะเนาะ ผิดหมอกเอา
น้ำตาของลูกผู้ชายนะเป็นปลื้มนะ
แห่ง
พ่อแม่ยังไงก็ไม่ทิ้งลูกนะผมก็ยังเป็นห่วงลูกหลานของตัวเองอยู่นะ ธรรมดานะลูกเรียกว่า มาเป็นทหารนะแล้วก็หนึ่งปีหนึ่งครั้งก็มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนกันนะผม
แค่ต่อเต็ดเย็นปันชีวิตนึงค่ะ
ก็หนึ่งปีหนึ่งครั้งได้เห็นหน้าเห็นตากันนะก็ถือว่า
อ่อนกันอยู่ไว้ดีออนเผาออนมันค่ะเนาะเต็ดเย็นค่ะ
อ่า เป็นหนึ่งในกิจกรรมวันพบญาตินะผมวันพบญาติที่ดอยก่อวันนะเขาจัดขึ้นทุกปีนะผม
มาสุภา
ลูกหลานที่มาเป็นทหารนะ
นี่ในเป็นเกิดจากใจเอากับของที่สามปีนะครับ
มาเป็นทหารนี่มีวิถีชีวิตอะไรยังไงบ้างนะ
แล้วก็มารายการ
ครับผม
ลูกหลาน
อ่า
เจอในพิษบนกว่า เลยเขาสูงว่าเชียงนั้น
น้ำตาของลูกผู้ชายนะผมไม่เป็นไรนะหนึ่งปีหนึ่งครั้ง
ทุกจะได้เข้าใจถึง
พ่อแม่ก็ยังเป็นห่วงลูกหลานแม้กระทั่งโตแล้วนะ
การตัวมองถึง
บางคนก็โตก็แล้ว
คุณ กันมาทำอย่างเมื่อนี้
แต่ว่า
มากันโตเมื่อไห
ประสบการณ์ของชีวิตนะผมก็ทำให้มาเป็นทหารแล้วก็
เทว่าเป็นมังกลาดีอันหนึ่ง
พ่อแม่ก็ยังเป็นห่วงลูกหลานนะ
ที่ ใจเขาอยู่ ก็ครับ
บางคนก็ซื้อ
ใครละติเรียกนั่นกันเนาะ
อาหารมาฝากผม ซื้ออาหารมาฝากลูกฝากหลานนะ
ตอนนั้นสุดค่ะ
ด้วยความเป็นห่วงนะผม ด้วยความเป็นห่วงนะ
ต้นไว้ถึงเจ้าสังหารเขาก่อน
ธรรมดานานๆครั้งหนึ่ง
ถึงเสียง แล้วก็เลมันนับยำถึง
ครับผมน้ำตาลูกผู้ชายนะ
เจ้าซึ่งตัวเขา
ธรรมดานะครับ ก็พ่อแม่
เจ้ากวนจืดและอีกฟ้า
ลูกหลาน
เจ้าเขาถูกกันจัด
ปลาบปลื้มนะครับ
มันมีผลควันถูกของถูกของกัน
หนึ่งในกิจกรรมที่เขาจัดบนดอยก่อวันนะวันพบญาตินะผม
แล้วก็ถึงมา นับยำถึง ใจหานนางหานเขากูก็กูก็
ลูกหลานที่ไม่มีพ่อมีแม่นะ
อัน
ที่มีโอกาสเป็นทหารอยู่บนดอยก็เขา
ขับขัน คุณพรเต่าจื้อจานวันเมือง
นับถือนะเจ้ากวนจื้นเป็นพ่อเรียกว่าเป็นพ่อนะผม
แก่ทีปัน
เป็นพ่อเป็นแม่นะเพราะว่าเขาเจ้ากวนจื้นก็ถือว่าเป็น
พ่อแม่ คนเมืองเขาเจอในกูก็กันออก
แม่ทัพใหญ่นะหัวหน้าใหญ่ที่ต้องคอยดูแล
ก็ครับ ก็สังเนี่ย
ลูกทหารเหล่านี้นะผม
เขาเปลี่ยนมาตั้งแต่ไหนผู้ตัวเขา มันดีงามอยู่ แต่ที่เป็นเปลี่ยนชื่อในบ้านได้ ผู้เขียนวางแผน
วันนี้ก็ให้ลูกหลานกินข้าวนะผม
หางครึ่งเขาไว้ บางชื่อก็ ผู้หันผิดเสียเสียออกก่อน
หนึ่งในกิจกรรมที่เรียกว่าพ่อแม่ก็เป็นห่วงลูกถ่ายรูป
บางชื่อก็ ตั้ง หุ่นหันเสีย
ถ่ายรูปด้วยกันนะเซลฟี่เซลฟี่
เขาเดินเครื่องเปิดทางเสีย
หนึ่งปีหนึ่งครั้ง
ถึงมาเป็นจุดไหนเนาะ ไม่กล่าวว่า
ครับผมการกันต่อสมาคารวะนะเรียกว่าการกันต่อ
ที่เกิดและที่ตายในวงหลัง
ลูกหลานก็เอาดอกไม้ธูปเทียนมาให้พ่อให้แม่นะ
เสียดังอันนั้น ก็พิษมาอันวันนั้นอันนี้ค่ะ ผู้เดียวพิษ
ก็ เรียกว่า
ก็จะ
รับพรจากพ่อแม่นะครับผม
เขาหลงผู้อันเขาพิษนั่นเอง เขาหลงผู้จักว่าเขาเป็น
ว่ามีของฝากของอะไรมาให้ลูกครับผม
ตึกคือสาง
อันนี้ก็มี ขวัญผูกมือนะผมขวัญผูกมือนะ
เพราะเขาเป็นเจ้าคุณใจไหนคุณตาใจเขาเนี่ยก็คือเฮ็ด
ขวัญผูกมือมีเงินมีข้าวปลาอาหารมีอะไรต่างๆมาเป็นกำลังใจให้ลูกนะที่มาอยู่บนดอยแห่งนี้นะผม
สร้างแต่ใจทางไหน เขาหลงผู้หันตึงในเส
เป็นทหารนะ
นางหนึ่งอินยังซึกเขาเดียวว่านั่น เมื่อผู้เขียนเขา ผู้เขียนเอา
ผมดอกมะลิ
ยังซึกเหี่ยวแด่มันนางเป็น
ดอกมะลิตัวนี้ก็เป็น
วันเมืองใจเฮาอุติเตีย
ตัวแทนของการเรียกว่าการกันตอสุมาคารวะนะฮะ
เขาดังปี้กินเท่าไหร่เขาก็หลุยตั้งไหนไหนถ้าใครตึกทุน
สำหรับ ที่
ตึกทุนแบบ ทหารนาเขาก็เขาดีใจ
หนึ่งในกิจกรรมที่เขาจัดวันนี้พบญาติ สบายๆนะผม
มาป้องกัน
หลังจากที่ ฝึกหนักเรียนหนักมาตั้งปีนะวันนี้ก็ถือว่าสบายๆนะผม
เขาตีเรื่องมันแก่ขี
การรอบ
แก่ขีกัน
ครับผมไปดูกันต่อนะ
วันเมืองเขาตึกคือเขาพ่อแม่คนเมืองเขากันนอ ก็บัวสังเนี่ยก็
ครับผมดูต่อนะฮะ
มันเหมือนอยู่ในใครอ่ะ
ลูกหลานพี่น้องนะผมก็มีโอกาสได้มาพบปะ
เขาตีพิษเย้าเลย
พบหน้ากันนะถ้าเป็น
ก็โอ้ไปวุ่นเขาตีทัศน์
ได้ได้นั่งคุยกันนะพบ
อันเก่าที่เฮ็ดกว่าได้ตีพิษ
พบ พบปะได้นั่งคุยกันนะผม
ตีแดนาตีทุกห้าเลย อิงเดินทัศน์ได้เสีย เขาดูโบวุฒ ขึ้นไปติดตั้งผิดแดนมันเลย
ถิงบางกันโน้นนะครับเอาเจ้ากาตั้งไหนกันเลย
ครับผมหลังจากที่เขา เรียบร้อยแล้วเขาก็
เออแยกคิวเลยครับ
พบญาติแล้วก็ จะมีการเข้าแถวนะฮะเข้าแถวสุดท้าย ถือว่าเสร็จสิ้นหนึ่งในกิจกรรม ของระหว่างงานวันพบญาติครับผม
อ๋อค่ะป้อว่าไว้กินข้าววันเย้าในหนึ่งโมงในเฮาค่ะได้มีฟางตั้งการเจ้าคือในขนมคำในแลย้อนปืนเผาว่าพ่อแม่พี่น้องค่ะสังว่ามีเลยทำให้มาตั้งการในไม่สนใจไม้ดีคึงเสียงในในขนมเทียนที่คึงเสียงในสีกำในขนมเอ่อมุงมอง
ตอนนี้ก็เรียกว่าทหารใหม่กำลังเข้าแถวแล้ว
ค่ะดีมากค่ะใน
จะเก็บกลับสู่ที่
ค่ะ
ที่ใครที่มันนะผม
ย้อนผิดหมอก
ก็ถือเวลา
กูเจ้าในขนมยิน
เป็นการเสร็จสิ้นการพบญาติในวันนี้นะผม
ในค่ะเอ่อปอหนึ่งโมงมาเขาค่ะกินข้าว
พ่อแม่ก็ยังรออยู่ เดี๋ยวดูต่อนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวมา